เพื่อนแนะนำมาค่ะทำที่นี่ด้วย2คนดูของเพื่อนชอบมาก
อือหือ
สวยมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่เจ็บทรงสวยไม่เป็นบล็อกเป็นธรรมชาติแล้วก็นิ่มเหมือนนมจริงเลยค่ะ
ขนาดตรวจมีก้อนอยู่ที่เต้านมขนาดสักเซนกว่าๆก็ไม่แน่ใจบางทีก้อนทั้งหมดก็ไม่ใช่เป็นซีสก็ได้ที่อาจจะเป็นเนื้องอกก็ได้อันนี้ต้องไปตรวจเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาพบกับรายการ Real review นะคะ ที่ Dreamclinicth Case Mentor Xtra Gel เนี่ย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ปัญหาของเนื้องอก
อันนี้เป็นก้อนที่เต้านมอ่ะ
ปัญหาของ จะสามารถผ่าตัดเสริมหน้าอกได้ไหม ก็ลองติดตามดูไลฟ์นี้เนาะ
สวัสดีค่ะชื่อยี่หวานะคะ
คุณยี่หว่าก็เป็นคุณแม่ full time เนาะ
ดูแลลูกตลอดเลยค่ะทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะทำอาหารรับส่ง
อ๋อ
ค่ะ
ก็มีลูกสองสามคนใช่ไหมครับคนเล็กก็ตอนนี้ก็แค่
ใช่ค่ะ คนเล็ก2ขวบค่ะ
2 ขวบใช่ไหมครับ
คนโต 3ขวบค่ะ
ก็หลังจากคลอดลูกก็จะมีปัญหายังไงนะครับ
หน้าอกหน้าอกหย่อนคอยค่ะไม่เป็นทรง
อ๋อ คือเล็กลงเยอะเหรอครับ
เล็กลงด้วย
ก็คือหลังคลอดประมาณสักปีกว่าๆเราก็เลยคิดว่าอยากจะเสริมหน้าอก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นรู้จัก Dreamclinicth ได้ยังไงคะ
เพื่อนแนะนำมาค่ะแล้วก็เพื่อนก็ทำที่นี่ด้วย2คนค่ะ แล้วก็ไปดูของเพื่อนก็รู้สึกว่าชอบมาก
อืม
สวยมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่เจ็บตรงนี้สำคัญมากที่ไม่เจ็บ
อ๋อ
คือเห็นจากเคสจริงๆที่ทำกับคุณหมอทรงยศไป
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขอดูนี่ <laughs> คุยเมาท์มอยกันยังไงบ้างในกลุ่มผู้หญิง
ก็เปิดให้ดูเลยอะค่ะก็คือเพื่อนสนิทมากค่ะเขาก็เลยเปิดให้ดูหมดเลยก็เห็นแล้วก็สัมผัสจับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาทำโมติว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไฮบริดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับผลลัพธ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็ทรงสวยไม่เป็นบล็อกเป็นธรรมชาติแล้วก็นิ่มเหมือนนมจริงเลยค่ะ
อืมฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย
ที่นี่เลยค่ะแผลสวยด้วย
แล้วตอนนั้นน่ะที่เรารู้แล้วว่าโอเคเรามีที่ที่จะทำหน้าอกในใจอย่างเงี้ยเรามีการไป search ดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับ Dreamclinicth ไหมคะ
ก็ไปศึกษามาว่าคุณหมออ่ะมีประสบการณ์มากกว่า10ปีใช่ไหมคะแล้วก็ห้องผ่าตัดสะอาดแล้วก็มีดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าปลอดภัย
เน้นว่าเราเห็นของจริงแล้วเราก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าสถานที่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยรู้ไหมคะว่าตัวเองต้องทำซิลิโคนแบบไหนไซส์ไหนอะไรยังไง
ตอนแรกไม่ทราบค่ะแต่ว่าดูดูมาก็คือโมติว่านะคะ ค่ะแต่พอเจอคุณหมอคุณหมอก็แนะนำว่าเอา อะไรนะคะ
Mentor Xtra ก็ได้
Mentor
มันได้ cc ที่มากกว่าตอนที่วัดนะ มีเนื้อเดิมอยู่นะ200 cc กับ 230 เนาะสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน เดิมมันมีเนื้ออยู่แล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าเหมือนมีความคล้อยนิดนึงนะคือมันไม่ได้ตึงมาก
คล้อยลง
แต่ก็ไม่ได้หย่อนมากนะคือว่าหย่อนระดับหนึ่งเท่านั้นเอง คือการเสริมซิลิโคนเนี่ยช่วยได้นะครับ
อืม
ได้เลือกไซส์ให้ก็คือ 235 เนี่ยโมติว่านี่แหละรุ่น full เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเล็กไปนิดนึงอ่ะเลยหมอก็เลยเอาปรับให้เป็น Extra แล้วกัน มันก็จาก 235 มันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 255ก็จะได้ความพุ่งที่มันมากขึ้น
อืม ก็คือ ได้วอลลุ่ม
ได้ CC ที่มากขึ้นโดยที่ไม่ล้น
อืม
ฐานนะเท่ากัน แต่ว่าอันนี้มันพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้น จะได้ไม่ล้นออกข้างตัว
ค่ะ
ซึ่งข้างหนึ่งหมอก็ใช้ 255 อีกข้างหนึ่งก็ใช้ 230 cc ไซส์มันไม่เท่ากัน เพราะว่ากระดูกหน้าอกสองข้างเรามันไม่เท่ากันนะครับ นมก็ไม่เท่ากัน
อย่างเคสนี้เหมื
เนื้อนมไม่เท่ากัน ก็เลยปรับให้มันเท่ากันนะ
อนเคสนี้คุณหมอบอกว่ามีปัญหาเรื่องหน้าอกที่เดิมดูชิดกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ชิดหน่อยนะครับหมอก็เลยว่า อย่าใส่ใหญ่เกินไปมาก เพราะว่าถ้า นมชิดอย่างเงี้ยเนาะแล้วยิ่งเราใส่ใหญ่เกินตัวมากๆเนี่ย จะกลายเป็นนมแฝด
ค่ะ
ติดกันเลยอ่ะคราวนี้ก็จะไม่สวยละดูหลอกจากนมชิดก็จะกลายเป็นนมแฝดไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ เพราะว่าอยากสวยแค่นมชิดก็พอแล้วไม่ต้องสวยแบบนมแฝดนอกจากนั้น
ค่ะ
ตอนขณะตรวจก็มีก้อนอยู่ที่เต้านมด้านขวาขนาดสักเซนกว่าๆเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยู่ประมาณใต้หัวนมนิดนึง
อืม
หมอก็เลยว่าไม่ได้แล้วล่ะก้อนใหญ่ขนาดเซนกว่าๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วบางคนบอกซีสหรือเปล่าเนาะก็ไม่แน่ใจบางทีก้อนทั้งหมดก็ไม่ใช่เป็นซีสก็ได้ที่อาจจะเป็นเนื้องอกก็ได้
อืม
อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปตรวจเนาะหมอก็ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลในศูนย์ที่เรารู้จักกันอยู่นะครับ
อืม
ก็คุณหมอที่โรงพยาบาลเขาก็อัลตราซาวด์แมมโมแกรมอะไรอย่างเงี้ยดูเนาะ
ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมขั้นตอนมันยากไหมตอนแรกที่พอเราตอนแรกตั้งใจจะมาแบบ ทำหน้าอกแต่ว่าคุณหมอไม่ทำให้ให้ไปวัดอันนี้ก่อน มีขั้นตอนยังไงบ้างคะลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
ก็ตอนแรกก็ตรวจปกติเลยค่ะคุณหมอก็จับจับจับดูใช่ไหมคะแล้วก็เข้าห้องอัลตราซาวด์
อืม ค่ะ
ดูว่าก็เจอก้อนเนื้อค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเจาะดูเนื้อที่นมเอาไปตรวจว่าเป็นเนื้อมะเร็งหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ต้องรอผลค่ะรอผล
นานไหมคะปกติ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ประมาณ1อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งผลตรวจให้คุณหมอดูว่าแบบนี้ทำได้ไหมคะตัดออกได้ไหมประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้ก็คือผลตรวจที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านหลังเลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือเป็นผลที่หมอตัดมารอบสองตอนเราที่ผ่าตัด แต่อันนั้นเขาจะเป็นตัดก้อนเล็กอยู่อะคือจริงๆมันก็คือไม่ใช่เป็นก้อนเนื้อร้ายนะจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
fibroadenoma ก็คือเนื้องอกของเต้านมส่วนใหญ่ตัดแล้วก็จะหายไป
อืม
แต่ก้อนใหม่อาจจะมีขึ้นได้นะพวกนี้
ค่ะ
ก็ขึ้นตามแบบประจำเดือนการที่เนื้อนมมัน active มันก็จะมีได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่มะเร็งแน่นอน
ค่ะ
เป็นแค่เนื้องอก แต่เผอิญมันใหญ่มากไง 1.5 เซน หมอเขาก็เลยบอกว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ว่าเอาออกได้ ถ้ามันเอาออกไม่ยากขณะผ่าตัดก็เอาออกดีกว่า
อืม
จะได้ไม่ต้องมานั่งคอยอัลตราซาวด์อยู่ทุก 6 เดือน
อืม
<laughs> มัน นั่งตรวจอยู่ทุกครั้งมันก็ จัดการไปเลยดีกว่าเนาะเขาก็สื่อสารมา <laughs> บอกว่า
อืม
ตัดได้ตัดไปเลยดีกว่า ก้อนใหญ่เหมือนกันนะ ในนี้ก็เขียนชัดๆนะ 1.5 เซน
อืม
fibroadenoma อยู่ที่ด้านขวานะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า สามารถตัดได้พร้อมกับ
การเสริมหน้าอก
ตอนที่ผ่าตัดเสริมหน้าอกเสริมซิลิโคนไปเลยครับ ก็ทำพร้อมกันไปเลยนะเคสเนี้ยนะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็แบบยังไงก็โอเคตามนั้น
ใช่ค่ะ
ให้คุณหมอทำให้
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยก็จะใช้เวลาในการผ่าตัดเพิ่มขึ้นใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ก็มี เวลาเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้องไปตรวจชิ้นเนื้อเพิ่มเนี่ยก็ได้ผลชิ้นเนื้อมา
อืม อืม
confirm ว่ามันไม่ใช่เนื้อร้ายอะไร แต่ว่ามันก็เป็นเนื้องอกนะเนื้องอกมันก็บางคน
ค่ะ
ปล่อยไว้มันก็โตเพิ่มอ่ะมันก็ไม่ดีอะนะบางทีก็โตขึ้นมาตั้ง
ค่ะ
3-4 เซนเนี่ยมันก็มีปัญหาได้
ค่ะ
ดังนั้นอันไหนตรวจได้เราก็ตรวจให้มันชัวร์ก่อน หรือใครมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมในครอบครัวอะไรเงี้ยบอกหมอก่อนก็ดีเพราะว่าจะได้ให้ไปตรวจอัลตราซาวด์แมมโมแกรมหรือว่ายังมีก้อนอยู่เคยมีก้อนเป็นยุบๆ
อืม อืม
เคยเป็นถุงน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องตรวจก่อน ตอนนี้ไม่ใช่แค่ตรวจเลือดอย่างเดียวนะ
ค่ะอืม
นมเนี่ยก็ต้องตรวจอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมด้วย
อ๋อ
ในคนที่จำเป็นเนาะในคนที่มีก้อนหรือเคยมีประวัติ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วอ้าวเจอก้อนก็ต้องมาผ่าอีกผ่าไปก็จะโดนซิลิโคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ตรวจให้มันเรียบร้อยให้มันดีให้มัน complete สมบูรณ์ไปตั้งแต่ตอนแรกทำเสร็จจะได้ไม่มีปัญหานมก็จะได้สวยนิ่มก็อยู่กับเรานานๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาต้องมาผ่ามาแก้อะไรอีกทีหนึ่งนะครับ
งั้นสอบถามคุณดีกว่ารู้สึกว่าขั้นตอนที่คุณหมอทำมันเป็นยุ่งยากขึ้นไหมกว่าจะได้ทำหน้าอก
ก็แวบแรกก็มีเหมือนกันค่ะแบบอุ๊ยไม่ทำเราดีไหมไม่อยากผ่าแบบไม่อยากเหมือนแบบผ่าตัดอะไรยุ่งยากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ สักพักหนึ่งก็มาปรึกษากับพี่แอดมินนะคะเขาก็ว่าเออผ่าเลยดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ อืม
ก็เลยตัดสินใจผ่าเลยค่ะ
แล้วการที่ทำหรือไอ้พวกก้อนเนื้อที่มันอยู่ในเต้านมเนี่ยคุณหมอมันมีโอกาสที่ทำให้นมเราเหมือนบางคนบอกว่าทำแล้วนมมันจะเบี้ยวไหมแบบ
มันจะเบี้ยวอยู่นิดนึงถ้ามันอยู่ในบางตำแหน่งไงแต่อันนี้ตำแหน่งนี้มันไม่เบี้ยวตำแหน่งนี้
อืม อืม
คือบางครั้งเนี่ยถ้ามันตัดไปแล้วตอนที่ผ่าตัดทำตัดในตอนที่ผ่าตัดเนี่ยมันสามารถโยกเนื้อส่วนอื่นอะเข้ามาใส่ได้
อ๋อ ค่ะ
มันจะดีกว่าการที่ไปตัดเนื้อนมทีหลังไปตัดแยกอะเพราะว่าการตัดเนื้อนมแบบไปตัดทีหลังตัดข้างนอกอะแล้ว
อืม ค่ะ
ตัดมันจะลงแผลข้างหนึ่งคือลงแผลนะเห็นเลยแผลจะอยู่บนเนื้อเต้านมแต่อันเนี้ยแผลมันอยู่ข้างในมันอยู่ตรงรอยพับก็แผลเดียวกันนั่นแหละแผลไม่ได้ใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม
คือถ้าดูรูปก็คือมันก็คือแผลผ่าตัดเหมือนกันดูข้างนอกก็ไม่รู้เลยว่าไปผ่าตัดก้อนมานะครับก้อนตั้งเกือบ2
ค่ะ ไปเอาครีม
เซนเนี่ยใช่ไหม
อืม
แผลก็คือยังอยู่ข้างใต้เหมือนเดิมไม่ได้มีแผลใดๆที่หน้าอกเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของการทำพร้อมกันนั่นแหละแล้วเราสามารถโยกเนื้อที่มันตัดแล้วบางครั้งตัดแล้วมันบุ๋มลงไปเนี่ยก็โยกมาใส่ได้เนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลังทำก็ ดีครับ
อืม
ทรงก็ดีไม่ได้บุ๋มอะไรแล้วก็ได้ชิ้นเนื้อมาก็ไปส่งตรวจก็ปรากฏว่าก็คือเนื้องอกธรรมดานั่นแหละตัดแล้วตัดหมดหายแล้วก็ทรงก็กลับมาดีส่วน ผลกับซิลิโคนก็ไม่มีอะไรคือซิลิโคนก็วางตามตำแหน่งปกติของมันไป
อืม
ก็จะนิ่มคล้อยตามเวลาไปทรงก็เนี่ยพอดีเลยเนาะหน้าอกก็ไม่ เนินสวยไม่เป็นบอกเพราะว่าอันนี้ทำเทคนิค dual plane เนาะ dual plane 3ความ
ค่ะ
dual plane ที่มันค่อนข้าง สูงขึ้นมานิดนึงสามารถทำให้ยืดเนื้อได้ดีขึ้นความตึงเนื้อเต้านมเนี่ยน้อยลงก็จะดูเป็นความธรรมชาติ
ใช่
มากขึ้นนะครับ
เออซึ่งสอบถามผลลัพธ์ส่วนตัวของคุณยี่หว่าเองรู้สึกว่าพอหลังจากที่ทำแล้วมันเปลี่ยนแปลงตัวเองรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยสวยขึ้นรู้สึกว่าหุ่นดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม หุ่นดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ระยะความคล้อยความนิ่มระยะเวลาในการพักฟื้นใช้เวลานานไหม
เกือบเกือบ2 อาทิตย์อะค่ะ
แล้วทรงล่ะคะพอเริ่มเห็นทรงเริ่มดูแบบเออสวย slope อย่างเงี้ยประมาณ
หนึ่งเดือนก็เห็นแล้วค่ะ
อืมหนึ่งเดือนก็ได้ทรง
ใช่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
ตามรูปอย่างนี้เลย
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยบวมอยู่แล้วมันมีสายระบายเลือดมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ส่วนความเจ็บความช้ำก็มันมีสายระบายอ่ะก็ไม่เจ็บไม่
อืม
ปกติมาก
ทำใต้กล้ามเนื้อ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเนาะ
หลายคนอาจจะฟังแล้วเรื่องนี้อุ้ยดูแบบโหดหรือเปล่าทำไมต้องแบบหลายขั้นตอนแต่ก็คือสุดท้ายมันก็คือเพื่อความปลอดภัยของคนไข้เนาะแล้วก็เพื่อที่แบบว่าคือเหมือนทำทีเดียวก็จะได้เสร็จไปเลยทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิด คุณหมอส่งตรวจก่อนแล้วมันใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไม่ได้แนะนำว่าให้ทำหน้าอกก็ได้
ถ้ามันมีปัญหาอย่างอื่นก็ต้องไปรักษาก่อนอ่ะคือศูนย์นี้เขาดีอย่างหนึ่งอ่ะที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีศัลยแพทย์เฉพาะทางทางเต้านมแล้วก็มี
อืม
แพทย์เอ็กซเรย์รังสีแพทย์เฉพาะทางเต้านมเพราะฉะนั้นก็จะสามารถตรวจได้อ่ะตรวจชิ้นเนื้อได้โดยที่แบบไม่ต้องเปิดแผลให้มันเป็นรอยแล้วค่อยเอาเนื้อออกคือเขาแค่เจาะรูเล็กๆเท่านั้นเอง
อืม
ศูนย์นี้ก็คือเขาจะ maintenance ได้ดีก็คือถึงแม้จะทำหน้าอกมาแล้วทำมีซิลิโคนก็สามารถใช้เข็มเจาะ ตรงใกล้ๆซิลิโคนนั่นแหละแต่ได้ชิ้นเนื้อมา การที่เรามีศูนย์เฉพาะทางเต้านมที่เรารู้จักกันอยู่เนี่ยก็มีหมอ เฉพาะทางทางศัลยกรรมเต้านมแล้วก็หมอเอ็กซเรย์เฉพาะทางเต้านมเนี่ยก็จะทำให้แบบเราก็สามารถทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้การผ่าตัดมันดีที่สุดได้ผลดีที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม ใช่แล้วก็การติดตามของ Dreamclinic เป็นยังไงบ้างคะยังมีการเช็คหรือว่าตรวจยังไงบ้าง
ติดตามตลอดเลยค่ะ
อืม
ติดตามทุกๆ3-4 วันเลยค่ะของหนูอะเข้ามาเช็คตลอดเลยแล้วคุณหมอก็ใส่ใจดูแล
อืม
เจอทุกรอบที่มาเลยค่ะเจอคุณหมอทุกรอบเลย
ค่ะแล้วมีคำถามมาค่ะคุณหมอบอกว่าแล้วถ้าทำไปอย่างเงี้ยหรือมีการตัดเนื้อมีทำอะไรมันสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติไหม
ได้ไม่ได้ไปตัดท่อน้ำนมอะไร
อืม
<laughs> เราก็แค่ตัดเนื้อเองบางส่วนเองนะครับ ไม่ได้ตัดอะไรเยอะขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวกันเนาะ แล้วก็ ค่ะหรือการทำหน้าอกเองโดยปกติคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเนื้อเต้านมก็สามารถให้นมบุตรได้เนาะ
ใช่บางคนก็แค่ยืดเนื้อมันก็ไม่ได้ไปตัดท่อน้ำนม
อืม
แค่ยืดตรงเนื้อเต้านมบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ นี่ก็รูปสวยๆเนาะก็คือผลลัพธ์หลังจากที่คนไข้ทำไปแล้วก็คือปัจจุบันเนี่ยคือครบ6เดือนแล้ว เนาะซึ่งทรงเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกว่ามันได้ขนาดตามที่เราวางแผนไว้ไหมว่าอยากได้ธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจมากเลยค่ะธรรมชาติมากแล้วก็นุ่มไม่เป็นบล็อกค่ะ
ไม่เป็นบล็อกเนาะเพราะว่าเหมือนคนไข้บอกว่ากังวลมากเรื่อง
กังวลมาก
ไม่อยากให้มันเป็นบล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เป็นบล็อกแล้วก็ไม่ได้ล้นตัวคือมันพอดีตัวแล้วก็เนียนเนียนเป็นธรรมชาติ
อืม
คือจริงๆเขาค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนทำมาแล้วนี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าที่เนี้ยไม่ได้ทำให้มันล้นตัวไม่ได้ทำให้มันแบบเกินหรือว่า เน้นเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะโอเคเนาะก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลเนี่ยสาระเพราะว่าจริงๆก็เจอเยอะแหละในปัจจุบันหรือถ้าบางคนอ่ะเขาไม่ได้แบบตรวจเช็คให้ละเอียดแล้วไปทำก็อย่างที่คุณหมอแจ้งไปว่ามันอาจจะมีปัญหาหรืออะไรที่ตามมาได้ในอนาคต
มีปัญหาเรื่องก้อนเรื่องอะไรพวกนี้นะหมอว่ามาหาศัลยแพทย์ดีกว่าเราก็เลือกแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางอาจจะเสริมหน้าอกเนี่ย ถ้าเป็นแพทย์เฉพาะทางนะก็เรียนมาอยู่แล้วเรื่องของการมีก้อนมีอะไรตรวจให้ได้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นแพทย์ทั่วไปซึ่งเขาไม่ได้เรียนมาไม่ใช่ศัลยแพทย์อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ศัลยแพทย์ตกแต่งเงี้ย บางครั้งก็อาจจะละเลยเนาะอาจจะโอ้มีก้อนก็ช่างมันเถอะปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีปัญหาทีหลังได้เพราะฉะนั้นจะเสริมหน้าอกก็ถ้าเป็นเคสยากเคสที่แบบหน้าอกเราเคยมีปัญหาอย่างเงี้ยนะ
อืม
เลือกแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีประสบการณ์ดีกว่าเนาะแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็จะได้ปลอดภัยทำอะไรก็จะได้ปลอดภัย มีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้นะครับ
อืมโอเคก็ให้คุณยี่หวาฝากส่งท้ายละกันค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เขากำลังศึกษาเรื่องการทำหน้าอกอยู่หรือว่าเขาแบบอยากจะแบบทำหน้าอกแต่เขาไม่รู้จะทำที่ไหนดีอย่างเงี้ยอยากฝากให้เขาดูอะไรบ้าง
ยี่หว่าแนะนำที่นี่เลยนะคะเพราะว่า จากประสบการณ์ตัวเองก็คือไม่เจ็บแล้วก็บวมน้อยมากค่ะแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อืมนะก็ให้เน้นเรื่องความปลอดภัยจริงๆแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะสนใจนัดปรึกษาเนาะกับคุณหมอทรงยศเนี่ยก็แนะนำให้จองล่วงหน้ากันนิดนึงช่วงนี้ก็คุณหมอใช้เวลาปรึกษาค่อนข้างที่จะแบบละเอียดเลยแล้วก็ดูตามความแบบเหมาะสมคือเลือกทั้งซิลิโคนดูทั้งปัญหาของคนไข้ทุกอย่าง
ก็ตรวจหมดอ่ะไม่งั้นก็ไม่เจอหรอกนะว่ามีปัญหาแบบก้อนที่เต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรวจให้ละเอียดหมดทุกอย่างนะครับโรคประจำตัวก็ต้องซักประวัติกันละเอียดเนาะ
อืม ค่ะ ใช
ผล่เลือดเคยมีอะไรก็ซักของเก่ามาให้
อ่า
ละเอียดเพราะฉะนั้นมันมีมากกว่าที่แค่มาวัดไซส์อ่ะการมาปรึกษาน่ะ
ค่ะ อืม
ต้องถามถึงความต้องการที่อยากได้แล้วโรคประจำตัวภาวะประจำตัวที่มีอยู่เต้านมที่มันมีปัญหาอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดเนาะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่แบบจับซิลิโคนใส่คุณอยากได้อะไรก็ใส่ไปเลยอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาได้นะครับ
โอเคเอาขอคำถามสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายมีคนบอกว่าเสริมใต้กล้ามเนื้อกับเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยคือคุณหมอเลือกให้แล้วแต่บุคคลใช่ไหม
ถูกครับไม่ได้ทั้งสองอย่างเนี่ยมันไม่ได้ดีหรือแย่ไปกว่ากันหรอกมันขึ้นกับว่าร่างกายเราเป็นแบบไหน
อืมอืม
ใต้กล้ามเนื้อมันก็มีข้อดีของมัน
อืม
เหนือกล้ามเนื้อก็มีข้อดีของมันหรือว่ามันจะแบบระหว่างกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ที่เป็นแบบ dual plane หรือ muscle flap
อืม
มันก็มีข้อดีของมันเนาะคือ เหนือกล้ามเนื้อก็มีหลายระดับและมีหลายเทคนิคมากด้วยใต้กล้ามเนื้อก็มีหลายเทคนิคมากๆเพราะฉะนั้นก็
ใช่
หมอเลือกให้ครับแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่มีใครเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ไซส์ก็ใช้ไม่เท่ากันซิลิโคนก็คนละแบบกันเพราะฉะนั้นจะเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อแต่มั่นใจได้ว่าทำยังไง
อืม
ก็จะเน้นว่าให้เหมือนธรรมชาติ
ให้มันสวยที่สุด อืม
และปลอดภัยที่สุดนะครับ
ใช่แล้วก็เทคนิคการนิ่มไม่นิ่มก็คือคุณหมอก็คือจะดูให้ว่าเคสไหนเหมาะสมกับแบบไหนมากที่สุด
จริงๆนิ่มไม่นิ่มไม่ได้อยู่ที่ซิลิโคนนะขึ้นกับเทคนิคการวางแล้วก็การยืดเนื้อแล้วก็กล้ามเนื้อให้ดีครับ
ค่ะโอเค
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเทคนิคการผ่าตัดมันละเอียดซับซ้อนมากนะครับ
ค่ะก็ใครที่สนใจก็ลองนัดคิวกันเข้ามาปรึกษาเนาะหรือว่าถ้าอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมยังไงก็สามารถทักมาขอแอดมินได้ว่าชอบซิลิโคนแบบนี้ทรงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยมีให้ดูไหมมีรีวิวให้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เจ้าหน้าที่จะได้หารูปหารีวิวแล้วก็อย่างน้อยแล้วดูรีวิวแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจจากรีวิวอย่างเดียวก็คือต้องดูปัญหาเดิมดูโครงสร้างเดิมของเราด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาวัดกันกับคุณหมอก็คือจะชัวร์ที่สุดเลยนะคะ
เข้ามาปรึกษาเข้ามาวัดมาลองเนี่ยนะครับเราจะได้มาตรวจร่างกายให้ละเอียดนะครับ
อืม ค่ะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณคนไข้แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ